โอ้ยมื้อนี้มาแต่ตลาดแล้วมาถ่ายรูปงัวแม่เขียวนี่นี่งัวแม่เขียวเด้อจ้าเด้อเบิ่งลามให้กินแล้วเลาะนี่แหละเอ๊ะค่าน้ำ
อ๋อ ไอ้เส้นไอ้
เส้นอะไรจ๊ะฮะเส้นหยังมันสิเลี้ยงงัวนี่มื้อนี้
โครงการ เอส เอ็น แอล สองแสนที่เสนอไอ้นะไอ้หัวกระจายข่าวนะ
เอาคือ เอาคือสิให้เอาเส้น
เอ้าก็มีชื่อเจ้าเนาะบันทึกข้อประชุม
มื้อนั้นก็เส้นอะไรมื้อไปโอ้
บ่อันบ่ได้อันนั้นบ่ได้บ่ผ่านเฮ็ดใหม่
บ่
เอออันนั้นชื่อเจ้าซื่อ
นี่ดิ ซีรีส์แล้วให้หมุนโซฟา
อืมสี่หม้องบ่ได้เซ็น
อือหือสิมองทางไหนอีกมา
สมาชิกอืมอืมยังบ่แม่นเออแม่นเออ <laughs> ตาเดียวข่อยตัวนี้แหม <laughs>
โอ้โห ดีกว่าตู้อยู่แล้วแหละ ต้องใส่แว่นดอกเฮา
เออ เนาะเอ้า
เดี๋ยวเบิ่งก็รู้ล่ะบ่แม่น
บ่ได้ที่เนาะ
เพิ่นบ่บ่แม่นเหลียวแต่ชื่อนี่เหลียวชื่อเจ้าของหั้นแหล้ว
บ่ เออดีเนาะยังบ่เห็นเลยแต่บ่มั่วข่อยก็ได้
หือ
โอ๊ย
รุ่นหมู่โตเฮาว่าเฮาสิตาดีกว่าเด้อสมเมื่อวานคือกันเฮ็ดงานอยู่อนามัยว้าเฮาว่าแต่เขาก็บ่ว่าเฮาตาดีดอกเพราะว่าคนเฒ่าเนาะแต่ว่าเฮ็ดงานนี่เรื่องเฮ็ดงานนี่อู้เฮ็ดได้กว่าหมู่เขาล่ะแต่สิเฮ็ดงานเนี่ยมันกินอยู่นี่ล่ะอีเหล่ตัวนี้แม่เหล่เหล่เลี้ยงงัวอยู่ในบ้านนี่แหละคอยเลี้ยงแหน่เออกินคากินคาเกี่ยงแน่แล้วเว้ยกินฮอดคาแหละกินหยังกินไปกินหยังกินไปเนาะเหล่เนาะหล่าเนาะกินเลยๆของแม่กินไปกินไปเล็บหญ้าแถวนี้ก็อิ่มแน่อยู่หรอกนะกินไปโลดอีกโอ้ยเบิ่งเพิ่นกินหญ้าติล่ะกินหญ้าดีดีจ้ะเหล่ตัวนี้เล็มดีอยู่แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนก็เลยจ่อยแน่แหละแต่กินหญ้าแน่อยู่ดอกนี่หญ้างามๆนี่ก็กินเลยลูกหลานนี่นี่นี่จังซี่ก็กินได้ดอกต้องกินเอาว่าซั่นบ่ได้กินเด้ใส่เขียวเขียวเอ้ยเขียวใบหวานเอ้ยเขียวเอ้ยเขียวกินติล่ะกินหญ้าติล่ะไปยืนมองถนนอยู่ทำไมลูกมองถนนอยู่ทำไมกินหญ้าติล่ะหญ้าเลยกินหญ้าเลยหญ้าเลยหญ้าเลยอ่ามากินหญ้าทั้งนี้เป๊เลยเอ๊ะนี่เออเออกินทั้งพี่เลยลูกเล็มเอาเล็มเอาเล็มเอาไปเดี๋ยวไปผูกข้างนอกก็ได้ไปไป มามามาน้ำกินแล้วล่ะแม่นบ่น้ำกินแล้วมาทางนี้ มาทางนี้ลูกมามาทางนี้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  นี่หญ้าแถวนี้ล่ะกินนี่เนี่ยกินนี่กินนี่มาเออนี่นี่หยุดหยุดเอาเออนี่แหละกินอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่สิมาย้ายไปเล็ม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 กินเล็มไปเล็มไปก่อนลูกเล็มไปเล็มไปเนี่ยกินซะกินหญ้านี่แหละนี่นาอะไรกาตัวเก่งตัวเจ๋งเลยนี่กินหญ้าเลยแม่ลามให้กินหญ้าแล้วเออส่ำนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยามมาภูผานี่เด้อจ้า